ใส่ไปเถอะ
คือตอนนี้ไอ้กราฟิก game เรามัน <laughs> มันกลายเป็นพิกเซล <laughs> พี่กราฟิกเอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะทำไมห้องโซโล่ไม่เห็นเป็นเลยทำไมห้อง multi มันเป็นเนี่ย
เออคุณแยมตอนที่ผมไปดูเอ่อเกี่ยวกับของใหม่ใน
เพราะว่า
Abiotic Factor อะ ผมก็ไปเห็นว่ามันมีปืนอันนั้นด้วยนอกจากปืนของออเดอร์ที่ผมถืออยู่เนี่ยมันมีปืนของอันนั้นด้วยครับ
Oh dear, I really must use the restroom.
นอนนี่แหละนอนนี่ เลย อืม
มีของ Gatekeeper มี
อืมมี Gatekeeper ไอตัวที่ว่ามันอันนั้นด้วย
แต่ไม่ drop อะแต่ไม่ drop อะทำไมอะ
อ่าไอแมกนัมของมันอะ
มันจะทำไมอะ
เฮ้ยเจสันจะมามองทำไมตรงนี้
วางไหนดีวะ
<laughs> มันมอง
เออไอแยมเห็นบอกว่าไอ้นี่นี่ต้องต้องมีติดตัวไว้อะไรอะไอ
อะไรเหรอ
ไอขาขาขา exoskeleton อะ ลอง craft ไอ้นี่ดิเซตเอ่อ เซตเสื้อของไอไอพ่อมดอะ
อ๋อครับครับไปแล้วนี่
ขามัน
แต่ว่าเราไม่ใส่อ่ะ
อยู่ไหนอะ
ใครเอาไปแล้วมั้ง
อยู่ไหนอะมัน
มีคนเอาไปใส่ยัง
มันกันไอ้นี่ได้นะ มันมันกันตกได้นะ
อืมเอาไปใส่เลย ฮะ
กันขาหักได้
งั้น
ใช่ใช่เวลาเวลาตกกันตกได้
งั้นผมลงมาใส่หน่อยแล้วกัน
แต่ว่าเราใส่ไอ้ขากลไว้ละ
ไม่ลอง
มันจะวิ่งไวด้วย แล้วก็การตกด้วย
กลัวอย่างเดียวว่ามันจะ summon ในนั่นโผล่มาดิ
อะไร summon อะไร
summon ลูกตาผมมายิงมั่วซั่ว
มันก็ยิงนะเวลามัน
เราเห็นข้างบนทั้งหมดเป็นแบบว่ากราฟิกแบบว่า low low กราฟิกมากเลยอะตอนเนี้ย มันเป็นยังไงก็ไม่รู้แฮะ เป็นเฉพาะ รู้สึกว่าจะเป็นเฉพาะที่เล่นห้องคอปนี่นะ ห้องครอปนี่นะ ป่ะป่ะป่ะ
ประเด็นคือไคลี่อัปเกรดได้อะ
ป่ะป่ะ
<chuckles> ที่ห้อยไคลี่อะอัปเกรดได้อะ
ใช่ใช่
แต่ประเด็นคือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวนะ
อ่ะคุณแยม
ไปที่
มันหาจากไหนอะมันหาจากไหนเพิ่มเพราะว่า
หาหาเพิ่มไม่ได้ละ
มัน
เพราะมันมีอันเดียว
อ่าแล้วประเด็นคือมันมันอัปเกรดได้เป็นเป็น generator อะ skill generator อะเหมือนกับไอเนี้ยเอ้ยแต่ อ่ะเดี๋ยวไป <chuckles> อันนี้ด้วยแล้วกันปลดปล่อยเจนเอ่อไคลี่ไคลี่
เฮ้ย เราไปแล้ว
เนอร์ แป๊บหนึ่งแล้วกัน
เราทำให้ละ
เออคุณแยมผมลงผมลงไปเอาเอาข้าวมาลงนะ
อ๋อโอเคโอเค
ไป Bionic Garden ดิ
โคดีวี
แป๊บหนึ่งนะผมขอเอาเจ้านี่ไป ไปเชื่อมหน่อย
อ๋อใช่เช็คไปแล้ว
เที่ยว
โอเค
โอเค
มองหันได้ทางไหน
เชื่อมเรียบร้อย
แต่ก็ยังดีหน่อยที่ตัวกระสือมันเวลามาแล้วมันจะมีไอ้ไอ้ลูกตาบอกว่ามันมา
ชิวคลิปอะนะ
ใช่ เอาละ
ก็
เอาละตอนนี้ เอ พี ซี เหตุทั้งหลายของเราก็เต็มฐานแล้วก็เต็มไปด้วยสัตว์เลี้ยงมากมาย ใครปลดปล่อยสัตว์เลี้ยง
จะรู้ไหมล่ะ
<laughs> เอาละตอนนี้เราก็ได้กับคุณต้นกล้าแล้วก็คุณบีบีอีกคนนึงนะชื่ออะไรบีบีเหรอ
เอาที่ผมรู้นะ
บีบีเรียกงั้นไปแล้วแหละ
จ้ะจ้ะเรียกว่าบีบีไปละโอเค เราได้ไปแบบว่าไปเปิดทางให้ไปยังบอสเรียบร้อยละ เพียงก็แค่ ไปเรียกบอสมามาสู้กับบอสนะ แค่นั้นแหละ แล้วก็จบเนื้อเรื่องของตรงเนี้ย แล้วก็รอ อาจจะมีเนื้อเรื่องต่ออื่นต่อ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราก็ได้ไปไปปลดปล่อยอะไรนะไคลี่เรียบร้อยละ แล้วไคลี่เขาจะสู้กับเรานะ ใช่ไหม
เอ๊ะ
ใช่
โอเคโอเค
ผมว่าคุณบี
ใช่
อ้าว
บีคอนโดนอะไรฆ่าหรือเปล่าน่ะ
เกิดอะไรขึ้น ทำไมขึ้นแจ้งเตือนอะไร
โดน โดนกระสือแช่แข็ง
ผมว่าแล้ว
เฮ้ยระวังนะ เราอยู่ข้างล่างนี้อาจจะโดนได้เพราะว่าไม่มีป้อมปืน โอเอ็กซ์
อ่า <coughs>
ป้อมปืน โอ เอ็กซ์ เราคาบแค่สองอันคือข้างบน แต่ว่าข้างล่างนี้ไม่มี
ไม่เป็นไรผมเอามา
ปะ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 
ผมเอามาถือเลยอ่ะ
โอเคแล้วก็มีเราก็มีเหมือนกัน ปะ ตอนนี้ ตอนนี้เราได้แว่นเท่ละ แว่นของเรานี้เราอุตส่าห์ไปแบบว่าทำภารกิจที่ตู้เกมมานะ แล้วก็ได้แว่นนี้มา
อืม ส่วนชุดผมตอนนี้ผมกลายเป็นอ่าพอหมด
กลายเป็นพ่อมดไปละ ไอ้ว่าชุดนี้มันสามารถที่จะกันตกได้นะ <laughs> เฮ้ยโลโบ โลโบสี่พันลง ลงมาจากที่ชาร์จ
อ้าว เอ้ย อ้าว ตัวหายไปไหน แล้วทำไมมัน
ฮะ
ฮะ หมายความว่าไงอ่ะ ไหนบอกว่ามีอันเดียวในโลกไง
อะไรเหรอ
แล้วทำไมมันตัวมันหายอ่ะ หรือยังไงนี่ อ่ะ ช่างมันแล้วกัน อ่ะ
นายอยู่ที่นู่นแล้วใช่ไหม
อ่ะ เสียบไปละ ไคลี่ เจนเนอร์
ก็เราไปเสียบให้แล้วไงไคลี่
ใช่
เราไปเสียบให้แล้วเรียบร้อย
อ้าว What the hell
มามามาอ่ะ เข้าวาร์ปมาละ
เก็บให้แล้ว แล้ว แล้ว แล้วถ้า ถ้าบอกว่ามีอยู่อันเดียว แล้วอีกอันหนึ่งที่ใช้แบบเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เราไม่รู้ เอาเถอะ ช่างมันเถอะ <laughs> ไม่สามารถใช้ jetpack ได้เพราะว่าหนาวจนเครื่อง
ใช่ไหมอะ
jetpack ไม่ทำงาน มีเหตุผลเดียวของมัน <laughs> แต่กล้า
อ่าอันนั้น
ไม่เป็นไร
เลยเนี่ย
เป็นเหตุผลใช่อันนั้นเป็นเหตุผล
เฮ้ย
แต่
ไม่เป็นไร
กระสือ
ถ้าเอาแบบ
แกกระสแกกระสือ นี่อยู่นี่เลย
เออ
เฮ้ย
นี่ไงพอคุณส่องมันก็เห็น
เนี่ย
เกือบไปละ เกือบร่วงไปละ
Frozen Essence เหรอ
ได้ได้เอามาเลย
Frozen อ๋อ นั่นไงที่ drop จากไอ้นี่ drop จาก เอ่อ กระสือ
ได้เข้าวับนี่นี่นี่เข้าวับ
แล้วก็
เอ้ยขอ drop ทิ้งไว้แล้วกันนะ
ใช่ละ
ไอ้วาร์ปเนี่ยนะ
ไม่ต้องเอามาเนี่ย เข้าวับนี่เลย
งั้นเอา งั้นเอามา
มามา
อยู่ไหนอะ
ดีนะวาร์ปมันไม่แบบว่ามีเหตุการณ์แบบ
เอา คุณบีบีไปไหน อ่า มา มาทางนี้
อยู่ข้างหลังเนี่ย
นู่นอะตรงไปนู่นเลยอะไอ้สีชมพูข้างบนนู่นอะ
อืม
รู้สึกว่ามีความเป็นเหมือนเดิมคราฟเลยนะแบบปราบบอสอะไรเงี้ย
นั่นไงไคลี่
เฮ้ยเห็นนั่นไหมอ่ะด้านหลังเราอ่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ไปตรงนู้นนะเราต้องไปหาไอ้คานข้างบนก่อนอะ
แย่ม เออ ไอ้ตรงโน้นมันในนั้นนี่หว่าในอัปเดตอ่ะ
ใช่ใช่
หึ
ส่วนนี้คือโจทันที่ไม่รู้ทำไมจู่ๆพวกมันก็ไม่ยิงเราแล้วนะ
เออมันมันเหมือนจะมีอยู่สามตัวมั้งสามสี่ตัวที่
ใช่
เป็น
มี
ที่เหมือนจะ
พวกเรา
แมมมอ
นอกกรอบ
ไม่ใช่เหรอที่เป็นเดี๋ยวว่าเป็นเอ็น
สมี
pc อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่จะเป็น
<coughs> ที่มันอยู่ตรงไอ้โน้นอะนะโซน Dark Energy อะนะ
ไคลี่ไคลี่อยู่นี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 ่ไคลี่อยู่นี่
ไคลี่เจนเนอร์
คุณ
Hello, friend. I came through the portal. Thank you, friend.
ไคลี่อยู่นี่
You freed us from the facility.
บอกว่าไคลี่นี่คือน่ารักสุดแล้วล่ะ
To be on this island together is nice.
เอ๊ะเราจำไม่ได้แล้วว่าคุยคุย
Together again. Ah, my friend.
ไปคุยกับเขาแล้วนี่
ขา
Fantastic to see you. I told you we'd make it.
You we'd make it. Though, to be fair, we're not quite there yet. We're free and only slightly stranded. But thankfully, emanations, I believe you can trick it into thinking the
ไปไหนต่อ คุณแยม
อ๋อต้อง
sun has aligned
คุยกับเขาก่อนอะเดี๋ยวแป๊บ
รอ
precisely as intended,
หนึ่ง
รอรอ
and produce a
กำลังโม้อยู่อะ
ต้องรอ
rift to wherever you desire.
I suppose you're actually going to listen to this creature. He's about as human as my shoe.
ตรงโน้นผมสังเกต แล้ว
Trust an eye, yes. We'd have to be in a dire situation
แต่ผมก็ยังงงอยู่ดีว่านี่โลกภายนอกใช่ไหมเนี่ย
indeed. I suppose you think this qualifies.
อัลบาทอสใช่โลก ภายนอก เฮ้ยติดติดโอ้ไม่ ไม่
Still being dramatic, I see.
โอเค ไม่ติดละ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอเคคุณแยมถึงเวลาละ
Oh, I can't believe you would.
เอาไปเก็บ magazine มา
You know what?
เก็บ magazine
He's right.
นี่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 ตรง นี้ตรงนี้ตรงที่มีกลมๆเนี่ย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 
I'll be honest with you. I am I S twelve.
แทนบูชา
มามามา เดี๋ยว
I took Doctor Khan's likeness because he was so kind to me.
มันจะ เกิดตรงตรงสะพานที่ตรงไอ้
Every day he accepted me for who I was.
ที่เราเข้ามานู่นนะนู่นน่ะน่าจะตรงนู้นอ่ะ เดี๋ยวเรากดแล้วนะ
He would say to me,
Doctor Khan
ข้างหน้า
เดี๋ยวแล้วคุณแยมอยู่ไหน
wasn't even on your project. You never met the man.
นี่นี่นี่ข้างหน้านี่
มาแล้ว โหระเบิดระเบิด
เอ้ยเอาไม่ถึงไม่ถึง
ถึงไหมถึงถึงสิ
ต้อง Rocket Launcher Rocket Launcher เท่านั้นมันระยะปาไม่โดน
คุณขบวนนั่นนั่นคุณ
แต่คนนั้นไปก็ไม่ไม่ได้ผลหรอก
โหลล่วงเอาล่วงแล้วโหลดขึ้นมา
ทำ damage เป็นโค้ดเยอะ เฮ้ยเราต้องทำลายเสาหรือเปล่าทำลายไอ้ตัวที่มันปล่อยออกมาน่ะ
ไม่อันนั้นไม่
ไอ้พวกนั้นไม่ดูเราเหรอ
ได้
เออดีดี อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันชาร์จมาละ
แตกซะเถอะแตกซะเถอะ
อ้าวเรียบร้อย
เอา อ๋อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
มันว้ามามาครั้งนี้เลยวะ
<laughs> ท่าตาย
ก็สรุปว่าตัวมันเป็นตัววาร์ปอยู่อะ
ละลายไปแล้วละลายไปกับน้ำ
อืมเอ้ยเห็นมันเป็นรอยมิติแตกไปเรื่อยๆอ่ะ
เดี๋ยว มันอย่างกับรอยแตกอะ
โดดลงไปเลย ตูม อ่าจบไปแล้ว
ร้อย
ทีนี้ไงต่อ
ก็จบ ก็คุยกับ เอ พี ซี นิดหน่อยแล้วก็จบ
จบซะแล้ว อ้าวจบ <laughs> จบงี้เหรอ
ใช่จบงั้นเลย
แต่ว่ามันก็ยังสามารถที่จะคุยกับ เอ พี ซี แล้วก็อื่นๆได้อยู่นะ
ใช่ก็คุยแค่นั้นแหละแล้วก็จบ
ไอ้พวกนี้ก็ drop ของนะ drop ของเหมือนกับที่มัน drop ด้วยนะ
เอาล่ะ เราจะขึ้นยังไง อ่าโชคดีเอา jetpack มา
ทำไมอ่ะไม่เก็บเนื้อที่ฐานมีเนื้อเยอะละ โอเคคุยกับ
อืม
เอ พีซี
สับสับเอาแค่ชิ้นส่วนพวกมันก็พอพวกองค์ประกอบอะไรเงี้ย
My friend, this is the most incredible day!
ไป คุยกับไอ้คานมัน มันยิ้มสยะให้เรา
Not what you were expecting, I know, but rather more significant, wouldn't you say? What a day! I'd be remiss not to thank you for all your help.
ยิ้มสยะให้
You've really been an incredible asset.
สรุปว่า ด็อกเตอร์อาเพมันมันหาย
A little unwitting, yes.
หายไปแล้ว
Ignorant to the point of absurdity, perhaps.
บอกว่าไอ้ตัวซุด เนี่ย
But we couldn't have done this without
แต่
ดร
you.
ว่า
คานนี่ใช่
แต่ว่าเขาก็บอกเขาบอกเราแล้วนะว่าเขาเป็นไอ้ศูนย์หนึ่งสองอ่ะบอกเราแบบบอกตรงๆอย่างนี้เลย
อืม
บอกตรงๆเลยว่าเป็นศูนย์หนึ่งสอง
ไหนดูซิ
อ๋อ
อัลบาทอสโนตด็อกเตอร์ชานแอนด็อกเตอร์
จะต้องไปคุยกับเอ็น พี ซี ของเจเน็ตที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ
ดูเล่
นู่นเชเน็ตอยู่นู่นอยู่ประภาคารนู่น
ใช่ใช่เจเน็ตอยู่นู่น อืมของของดี เฮ้ย มาละพวกทหาร
อ่าอ่า เอ่อ เอ่อไอแคนเอ็กโซเอ็กซอ เอาไว้ไหน
ขายเอ็กซอก็เอาไว้ ไว้แถวไอ้กล่องรังสีอะนะ
ใคร ใครเอา เอาฟาร์มาสอัปเกรดไปไว้ในชุดตู้แช่ นั่นน่ะในในในห้องแคนอีดอะ ใครไปไว้อะตรงนั้นอะ
ไม่รู้เอาไว้ไปก่อน เอาไว้ไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะกำลังกำลังหิวน้ำ เอาซุปมาเอาซุปมา
ซึ่งตอนนี้ ไม่มีอะไรใหม่ แต่ว่าเราไปที่โทรี่ไหม ไม่รู้ว่ารู้เข้าได้ไหมไอ้ตรงโทรี่อะ
เข้าได้เข้าได้เขาเปิดได้เลยตั้งแต่แรกเพราะมันเป็นเวลหนึ่ง
เดี๋ยวนะ Hard Light Shield อัปเกรดได้เหรอ
ฮาร์ดไลท์ชิล
ไอตัวจี้นี้มันอัปเกรดได้อะ ซิปชิล
อันไหนอะ
ไอไอคุณจำที่ห้อยกระเป๋าได้ไหมอะ
อ๋ออันนั้นน่ะเหรอเป็นซิปชิลใช่มันอัปเกรดได้
โอ้นาย
ไม่รู้มันดีขึ้นยังไงแต่ก็
ห้องนี้แบบว่า มีตรง teleport เพียบเลย
เดี๋ยวนี้
อุ้ย <laughs> ตก ตกแรงๆ เนี่ย ไอ้ตรงห้องโทรี่อะ
มี ก็จะเป็นไอ้นี่ดี
อ๋อไอซิปชิลจะ
แอล ซี อะแหละ
recharge ไวครับ
มีมีแบบว่าแท่น แท่น teleport
สามชั้นใช่มี แต่ประเด็นคือมันยังไม่มาไง ดี แอล ซี อะ
ใช่ใช่ พวกนี้มันน่าจะเป็น ดี แอล ซี ทั้งนั้นเลยอะ เนี่ย ไอ้แท่น teleport พวกเนี้ยเป็น ดี แอล ซี ทั้งนั้นเลย
อืม
เนี่ย
เออจริงจริง
เพียบเลย มี ดี แอล ซี แค่ ตอนนี้นะ มีอันเดียวก็คือโทริ เนี่ย โทริอะที่เปิดอันเดียวอะ
ว่า
แต่ว่าอันอื่นอื่นนี้
เนี่ย
ชั้นอื่นนี่คือยังไม่เปิด ไอ้ชั้นนี้ เป็นหินเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
แล้วไอ้นี่มัน
ช่องเนี้ย
มันพาไป
ช่องเนี้ยเป็นหิน เนี่ย คนเนี้ย
คุณแยม
อ่า
ดูด้านล่างดิ
ด้านล่างนั้นเป็นแท่น
ดูด้านล่าง
แท่น teleport ของ ดี แอล ซี อะ <laughs>
ถ้าเกิดไม่ใช่ ดี แอล ซี อ่ะเป็นอัปเดตใหม่อะไรเงี้ย
ใช่ อาจจะเป็นอัปเดตใหม่เลยไง เดี๋ยวเราเข้า เข้าก่อนเลยนะ เข้าแล้วนะ ไปเลย
เฮ้ยอะไรอะทำไมได้ debuff อะไรอะ อ๋อง่วง
โอ้โห วิแหลก แหลก แหลก แหลกไหม
ไม่
ไม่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 ค่อยขนาดนั้นเท่าไหร่
เพราะว่า ถ้าถ้า อาร์ ที เอ็กซ์ เอ่อ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti แหลก
โอเคเคยไม่แหลก ไม่แหลกแหลกอยู่ แหลกนิดนิด
เอ่อ ไม่ต้องเล่นกันแล้วล่ะ
ฮะ
ถ้า อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti มันมันแหลกก็ ก็นั่นแหละนะ
ของนายแหลกเหรอ
ไม่อะ
ของเราแหลกแหลกนิดๆอ่ะอืม
เพราะ ถึงได้บอกไงว่าถ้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 าเครื่องนี้มันแหลกก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วล่ะไอ้ไอ้ด่านเนี้ย
อ่ะ
<laughs> ก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วถ้ามันแหลกนะ รู้สึกว่าด่านนี้มันจะต้องทำปริศนาอะไรสักอย่างเนื้อมันมีปริศนาให้ทำอ่ะ ใช่
รู้สึกว่าด่านนี้มันขึ้นขึ้นว่า
หาที่
Home World Home World ด้วยแสดงว่ามันน่าจะเป็นอันนั้นหรือเปล่า เป็นแบบว่า เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นแบบว่า
โอ้ยนั่งได้นาย นั่งได้เว้ย
เอออยากรู้ว่านั่งเป็นไงโอ้คุกเข่านึกว่าจะนั่งแบบนั่งอะ
นี่นี่นี่ทางนี้ คุกเขานั่งอ่ะ นายตัวเราไม่เห็นตัวละครของเรามันนั่งนะเพราะว่า โมเดลเลยไปข้างล่างลองลองนั่งแล้วก็กด กดดูสิลองนั่งแล้วกดดูอะ ใช่ไหม
อ่ามันเป็นนั่งคุกเข่า
จุ่ม เลย ยู ไอ ไปก็ให้แอดมินให้เขาไป
ต้องให้เขาแก้ใช่ใช่ให้เขาแก้หน่อย
ไปแก้ไป
เราเอาโต๊ะโคทัตสึกลับไปดีไหมมีใครมี screwdriver มั่ง
ไม่มีอะ
ไม่ไม่ยกออกไปได้ไหมยกได้
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องการ
เราก็มี driver นะ
screwdriver เออ
ไหนนายดู
นั่นแหละเอา เอา screwdriver ยกไปครับ
อ้าวเราไม่ได้เอามานี่วา
แต่ว่าหมอนหมอนมันยกได้นะเดี๋ยวผมเก็บหมอนแล้วกัน
เรา เราไม่ได้เอามา
อ๋อฟรี
อ้าวเหรองั้นเก็บหมอนไปก่อนก็ได้
ใช่ใช่เราไม่ได้เอามา
งั้นเก็บหมอนก่อนเก็บหมอนเก็บหมอนเอาไปตกแต่งเอออันนี้ดีอันนี้ดีโต๊ะโต๊ะนี้ดีโต๊ะนี้ดี
โอเค
ไม่ คุกเข่าอ่ะ
I should probably locate a
ใช่
<laughs> แต่ก็ดูดูเท่ดีนะแบบดู
restroom.
ดูเท่ดี
เฮ้ยเฮ้ยมันเก็บทาทามิ mat ได้ด้วยเว้ยเก็บเสื่อทาทามิได้ <laughs> งั้นเก็บเลย
แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เรามาที่ที่เรามาที่นี่เพื่อที่จะเก็บเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมเนี่ย
จะว่างั้นก็ได้นะแต่รู้สึกว่าเหมือนเคยเห็นอยู่ว่ามันต้องเอาเหรียญหยอดอะไอเหรียญจากเกมจากตู้เกมมาหยอดในเนี้ยมันก็จะเปิดทางมั้ง
ขึ้นอยู่กับว่า มัน มันกดก่อน
รู้สึกว่างั้นนะ
แล้วไปกดไอ้ไอ้พวกนั้นนู่นนี่ก่อนแล้ว
โอ้ยของจะเต็มละ
แล้วค่อยแล้วค่อยไปกดแล้วค่อยไปเอาเหรียญมาหยอด
โคมไฟก็เก็บได้นะโคมไฟเนี่ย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 
ต้องหาก่อนปุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บได้ป่ะไม่รู้
จะไปหาเปิดแล้วกัน
เก็บได้ไหมไม่ได้เนาะ
โอเคเอ่อเอาไป
คิดว่าปลาตัวใหม่จะตกตรงตกเนี่ยที่บ่อเนี่ย ปลาปลาปลาตัวใหม่อ่ะ
จากบรรยากาศแล้วนะน่าจะปลาคาร์ฟมั้งเนี่ยที่ตกได้
ใช่ใช่คิดว่างั้น โอเคเดี๋ยวเราจะจะไปละ ทุกคนมายืนตรงนี้ถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะไปละ
หา
เอ้ยเอาเสื่อทาทามิมาปูไหมแล้วก็นั่งนั่งเรียงกัน
เอาเลย
อืม เอ่ออ๋อ ไก่มืดไก่นามืดแล้ว ไม่ไม่หาจีโซก่อนเหรอ
อ่าช่างเถอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาถ่ายรูปก่อนก็ได้คุณยามจะไปละ
โอเค
This may get awkward.
อะไรอะ
ไปเลือกนั่งเลย หมายถึงนั่งบนอันนี้นั่งบน บนหมอนซาบูทอนเนี่ย
<laughs> เท
กดกด E กด E
อะไรอ่ะ <laughs> มันหันไปทางนู้นอ่ะ
กด E แล้วถ่ายรูปไง
ไม่เกี่ยวอะ
ถ้าเราก้มหน้ามันจะเป็นแบบว่าไอ้นั้นไหมเหมือนแบบหมอบอะเหมือนแบบญี่ปุ่นอะ
ลองดู ลองขยับดู
หันไปคนละหันคนละทางหันไปคนละทางเลย
อ่าอ่าหันมาด้านหน้าประตูหันด้านหน้าประตู อ่าคุณบีบีหันหันหน้าประตูครับหันหน้าประตูทางทางขวาคุณอะ
แล้วเราหันไปทางไหนเนี่ย
คุณอยู่ด้านหลังอะ
ไม่ต้องละอย่างนี้แหละ
A lavatory. I need one.
ว่าชุดนี้ก็โอเคนะชุดที่เนี่ยชุดสูทเนี่ยเนาะ
ก่อนไปคุณก็รี อืม
อืม
ก่อนไปคุณก็อันนั้นก่อนก็ได้นะคุณก็รีเซิร์ฟ
ไม่เคยจะเล่นใหม่เลยใช่ไหม
ก็เดี๋ยวอีกคนนึงเขาจะมาด้วยเราก็เล่นใหม่กันเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
งั้นงั้นเดี๋ยวเราก็หลังจากที่ออกจากนี่ก็ไปเล่นใหม่เลยเนาะ เนาะ
ก็เดี๋ยวไปต่อรอบหน้าก็ไปชวนคนโน้นมาด้วย
โอเค
ว่าแต่ไอ้แฮกวูดนี่คุณไปหาจากไหนอะเนี่ย
อันไหน
คานาอัน คานาอัน ไปหาในคานาอันอะ ที่นั่นหาง่ายกว่า
อันนี้นะคานาอันใช่
รู้สึกว่าถังถังไม้อะเราสามารถทำได้เลยใช่ไหมไม่จำเป็นต้อง ไปคานาอันไปเอาไปเอาไม้มาก่อนเนาะ
ก็ไปเอาไม้ที่คานาอันมาก่อน
ถังไม้อะนะถัง
อ๋อทางไม้เหรอ
ใช่เหรอ อ่า
ไม่ไม่มันใช้ไอ
ไม่ใช่ ไม่ต้องนะเออ <coughs>
มันใช้ไอ้พวกอะไรเนี่ย ที่ เป็นไม้อ่ะอืมทำ
Wooden Bucket อะนะ
อืมเพราะว่าจะได้อันนั้นจะได้แบบตอนเริ่มเกมเราจะได้ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำผมจะได้แบบเอาไปคราฟถังไม้แล้วไปตักน้ำเยอะๆเลย
ได้ซึ่งจริงๆไอ้ไอ้ถังพลาสติกมันก็มีอยู่มีอยู่เยอะเหมือนกันนะที่ฝ่ายผลิตอ่ะ ก็มีเยอะอยู่
ผมหมายถึงในเริ่มเริ่มเกมอะ ช่วงต้นเกมไงเรายังไปฝ่ายผลิตไม่ได้เราก็เอาเนี่ยไอ้ถังไอ้ถังไม้เนี่ยแหละไป
อ๋อไม่ได้ก็ ไม่ได้อยู่ดีนะไอ้ถังถังไม้ใหญ่ๆนะไม่ได้อยู่ดีมันต้องใช้ ไอเทม ของไอ้นั่นอะที่อยู่ไอ้ฝ่ายผลิตอะ
อ้าวถังไม้มันมันใส่น้ำไม่ได้เหรอ
ใส่ได้ดิ เอ๊ะ หรือถังไม้อะ ถังบาเรลอะนะ
อ่าใช่ใช่
เฮ้ยเสียงอะไร มีเสียงแปลก
เพราะว่า จิโซ is coming to town ไงล่ะ
หมายถึงมันเป็นสัตว์ประหลาดอย่างนั้นเหรอหรือว่าเป็นรูปปั้นเฉย
ๆมีเสียง
ไม่เกี่ยวอะ เมื่อกี้ไปกดปุ่มหาจิโซ
อ๋อกดปุ่มที่สะพานใช่ไหม
ก็เลยต้อง ก็มีเสียง ใช่
โอเคงั้นก็ก็เล่นกันไปสองคนนะเดี๋ยวเราจะไปละไปมันจะมีปริศนาปุ่มอยู่ที่สะพานอะแล้วก็ไปหาหาดูนะ
เอาละ
โอเคไปละ
อ่า